ขอบคุณนะที่ทำให้รู้ว่าเรามัน toxic ชิบหาย ตอนนี้กู savage ใครจะมาแทนกูได้เจ็บจนหัวจะระเบิดแต่ look ฉันยัง fly รักมึงเหรอช่างแม่งกูเผาทิ้งทั้ง vibe เธอบอกว่ารักแต่แม่งเอาแต่สั่ง พูดทุกคำเหมือนขังฉันไว้ในกรง ใจฉันเหมือนโดนคุม ไม่เหลือช่องให้หายใจ รักที่ควรเป็นไฟกลับกลายเป็นควันในปอด บอกให้เชื่อใจแต่ตัวเองแม่งโกหก คุยกับใครก็ต้องแอบเช็คโทรศัพท์กูทุกคืน จากที่เคยยิ้มตอนนี้กลายเป็นฝืน ทุกคำหวานแม่งคือมีดที่แทงในคืนมืด ฉันพยายามแล้วแต่เธอแม่งไม่ฟัง ทำดีเท่าไรก็ยังถูกด่าทั้งวัน จนวันหนึ่งฉันรู้ว่ามันไม่ใช่รัก มันคือพิษในใจที่กัดกูทุกครั้งที่ทำให้รู้ว่ารักแม่ง toxic ชิบหาย ตอนนี้กู savage ใครจะมาแทนกูได้ เจ็บจนหัวจะระเบิดแต่ look ฉันยัง fly รักมึงเหรอช่างแม่งกูเผาทิ้งทั้ง vibe เพราะให้รู้ว่ารักแม่ง toxic ชิบหาย Toxic ชิบหายแต่ที่เธอไม่รู้ว่ารักแม่ง toxic ชิบหาย Toxic ชิบหาย ตอนนั้นกูโง่คิดว่ารักมันต้องเจ็บ ยอมให้โดนเหยียบเพราะกลัวจะไม่มีใคร แต่ตอนนี้กูเห็นว่าใจมันต้องเสพไม่จำเป็นต้องทนให้ใครทำเจ็บชิบหาย มึงเรียกรักแต่แม่งคือการคุม ทุกคำพูดมันตรงที่มึงขึงไว้ กูเคยยอมเพราะกลัวเสียมึงไป แต่ตอนนี้กูตื่นแล้วมึงหมดสิทธิ์จะทำลายเจ็บชิบหายแต่กูยังยืน แผลแม่งสดแต่กูยังเดิน กูเอาความพังมาปั้นเป็นไฟ ให้มึงรู้ไว้ว่ากูแม่งไม่คืนกลับไป ตอนนี้ไม่มีน้ำตา มีแต่ไฟทุกตา มึงอาจทำลายกูได้ครั้งนั้น แต่ไม่ใช่อีกขอบคุณนะที่ทำให้รู้ว่ารักแม่ง toxic ชิบหาย ตอนนี้กู savage ใครจะมาแทนกูได้ เจ็บจนหัวจะระเบิดแต่ look ฉันยัง fly รักมึงเหรอช่างแม่งกูเผาทิ้งทั้ง vibe ทำให้รู้ว่ารักแม่ง toxic ชิบหาย Toxic ชิบหายที่ทำให้รู้ว่ารักแม่ง toxic ชิบหาย Toxic ชิบหาย